พอเราพัฒนาขึ้นไป ได้มากได้มากนะจนล้างกิเลสหยาบได้กิเลสที่ต้องละเมิดทางกายทางวาจาเรียกว่ากามได้ไปสู่รูปภพอรูปภพ ไปสู่รูปภพอรูปภพได้ ไปจนถึง สภาพ หมดอรูปภพ นะเป็นวิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์ มันก็จะต้องมีความทีนี้ก็มีพี่น้องถามมาอีกว่าแล้วอาจารย์มันแยกกันยังไง นะระหว่างไอ้ อะไรนะ ไอ้อรูปภพนี่นะระหว่างมีกิเลสน้อยๆกับไม่มีเนี่ยนะมันมันมันมีความต่างกันตรงไหน ระหว่างสัญญาเราพ้นกิเลสแล้วแต่เป็นสัญญาเดิมนะกับยังมีกิเลสอยู่น้อยๆเนี่ย มันต่างกันยังไงนะ สัญญาคือความจำ เอ๊ะระหว่างความจำเดิม นะระหว่างความจำเดิม ที่เราเคยจำได้นะว่าเรามีสุขมีทุกข์ในเรื่องนี้เนี่ยนะ ระหว่างความจำเดิมกับ กับอะไรนะ อ่ากับยังมีกิเลสอยู่คือเราหมดกิเลสแล้วนะแต่เรามีความจำเดิมอยู่อะ กับ เรายังมีกิเลสน้อยๆอยู่เนี่ยมันต่างกันยังไงนะอ้าวอาจารย์จะอธิบายความต่างให้ฟังระหว่างอรูปภพกับสัญญาเดิมที่หมดกิเลสแล้วนะตัวเองหมดกิเลสแล้วอรูปภพนี่คือยังมีกิเลสอยู่เอาฟังให้ดีนะจากกามภพนี่คือมีกิเลสติดชั่วติดดีก็แล้วแต่นะมีกามในชั่วกามในดีที่ทำให้เกิดการเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นด้วยพฤติกรรมทางกายทางวาจามันกิเลสหนามากเลยมันใหญ่จนต้องละเมิดศีลต้องเบียดเบียนทำให้เดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นทางกายทางวาจาเรียกว่ากามภพ จะกามในชั่วหรือกามในดีก็ตามข้อหนึ่งข้อสองนั่นแหละเป็นกามภพ นะเป็นกามภพข้อหนึ่งข้อสองนั่นแหละกามภพที่แปดชั้นเมื่อกี้เนี่ย ชั้นหนึ่งชั้นสองนี่เรียกว่ากามภพ นะ ทีนี้เนี่ยในกามในชั่วในกามในดีแบบนี้ทีนี้เราก็ มาลดละ ไปได้ทีนี้ พอเราลดละได้เรามีปัญญาพิจารณาโทษของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลสจนกำจัดมันได้ นะ พอเรากำจัดมันได้ไปเป็นลำดับลำดับมันจะเหลือรูปภพ คือไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแล้วแต่มันมีอาการอยู่ในใจ ยังติดสุขลวงทุกข์จริงอยู่ในใจ นะที่มันชัดเรียกว่ารูปภพอาการที่ชัดเป็นรูปที่ชัดเป็นอาการที่ชัด รูปจริงๆคืออาการนั่นแหละที่มันชัด นะเรียกว่ารูปภพ จนมันเรากำจัดมันได้อีกเล็กลงไปอีกนี่แหละพิจารณาโทษของกิเลสประโยชน์ของการไม่มีกิเลสนี่แหละจนเหลืออรูปภพเนี่ยเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีเรียกว่าอรูปภพ ไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแต่มันยังอยู่ในใจเป็นอรูปภพมันไม่เป็นรูปที่ชัดเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มี นะถ้าเรากำจัดได้อีกมันก็หมดอรูปภพก็หมดอาสวะเพราะรูปภพอรูปภพนี่แหละคืออาสวะหมดอาสวะ แล้วแต่ก็ยังเหลือสัญญาจำได้ว่าเราเคยมีกิเลสในเรื่องนั้น เราพ้นทุกข์แล้วพ้นอาสวะแล้วพ้นกิเลสที่แตกตัวได้แล้วกิเลสไม่แตกตัวแล้ว แต่เราก็ยังมีสัญญาความจำได้หมายรู้ว่าเราเคยติดในเรื่องนั้นอยู่ แล้วมันจะแยกได้ยังไงว่าสัญญาที่เราพ้นทุกข์แล้วเนี่ยกับ อรูปภพนะกับอาสวะหรืออรูปภพที่เรายังติดอยู่เนี่ยมันจะแยกได้อย่างไรเพราะถ้าแยกไม่ได้ก็ไม่มีทางเป็นอรหันต์ได้ แยกไม่ได้ก็ไม่ใช่เป็นอรหันต์ที่สมบูรณ์ต่อให้จิตเราเนี่ยล้างกิเลสได้สิ้นเกลี้ยงหมดแล้วแต่เราก็ยังไม่เป็นอรหันต์ที่สมบูรณ์ มันยังเวียนกลับได้ นะมันยังไม่ใช่อรหันต์ที่สมบูรณ์มันยังกวนๆมันยังมีทุกข์ๆอยู่ วนๆอยู่ได้แต่เจโตวิมุตติไม่ได้ปัญญาวิมุตติถ้าเราแยกความต่างไม่ได้เราก็ไม่ได้ปัญญาวิมุตติเราได้แต่เจโตวิมุตติจิตล้างกิเลสได้สิ้นเกลี้ยงแล้วแต่เราก็ยังไม่มีปัญญาที่รู้ว่ามันสิ้นเกลี้ยง มันก็จะมีสภาพที่มัน มันจะเกิดสภาพที่มันละอายละอายอยู่มันจะละอายจะรำคาญจะกังวลจะหม่นหมองที่มันไม่หมดสักทีมันกิเลสมันก็ยึกยักมามันมันมีนะกิเลสเนี่ยมันธรรมชาติของมันเลยนะแม้เราล้างมันหมดแล้วมันไม่ใช่จะยึกไม่ยึกยักมานะบางทีมันมีผัสสะมาหรือเราระลึกถึงบางทีมันก็ยึกยักขึ้นมา ยึกยักขึ้นมานะ